โอ้ยปลามันไหล
มันไม่มันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกำลังจากเสียห้างหายกันไปหลายวันนะครับครัวไทยบันเทิงเราก็ไม่ได้ มีกิจกรรมกันเลยครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมครับ มาลุ้นกันว่าชายไม่ชายครับ ตอแมงวันนะครับหรือว่าตอนอนวัน ลงแดงเห็นไวนะครับตาแดงเห็นไววันนี้ก็มาครับเช่นคุดกับผาล่ามครับแล้วก็ลงแดงสี่คนนะครับ ไหวมาจับตอกลางวันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าอีชายไม่ชายครับผม ไปกันเลยครับ ไม่รู้ผมมันไม่ไม่รู้
ขึ้น ขึ้นไปขึ้นไปเลยนะ
ผมไม่อ่านเกิน
ตัดใหม่ไปเลยก็ได้ โอ้เดี๋ยวทำบุกขึ้นเดี๋ยว ว่าตายแล้วลมมันเลย
มาดูก็แปลกกันครับท่านผู้ชม ไม่แปลกนะหากินยากแต่ว่า มาลุ้นกันว่าจะชายไม่ชายครับผม อันนี้ก็ ทางทางทางเข้ามาเลยครับท่านผู้ชม ค่อนข้างจะล็อกนะครับ ไม่ใจดิอ่ะ <laughs> ว้าว
ไม่เหมือนจะไม่ใช่
ขึ้นไปพิสูจน์ก่อนครับว่าชายไม่ชาย ทำไมชายกันลาบเราล่ะท่านผู้ชม ตาลามทำงานเลยครับ ขึ้นไปพิสูจน์ทราบก่อนว่าจะชายไม่ชายนะครับ จะชายก็ตามมาถ้าไม่ชายก็ลบครับ เราไปกลัวแบบทิ้งมาเลย
ไอ้เราไปกินปลาเลยวะ ผมเละผมเละก็ได้เลย
ลงก็ได้อีกนี่ ไม้ไม้จุงจังถึงนั้นเลยตะกี้นี่ ไม้นี่เดี๋ยวตัดไม้มั้ย
เดี๋ยว